Diwali is a major festival for those of Indian origin around the world. The Festival of Lights is celebrated by Hindus, Jains, and Sikhs and usually lasts 5 days. It is celebrated during the Hindu lunar month of Kartika and begins on October 24th this year. Today, Walkative goes inside the Royal Thai Embassy in New Delhi to explore the event organized by the Embassy for Thai citizens.
จริงๆวันนี้เป็นวันที่เรานัด คุยพบปะกับคนไทยนะเพื่อหารือเกี่ยวกับแผนงานที่เราสถานทูตกับ กลุ่มคนไทยที่นี่ที่เป็นเครือข่ายเราเนี่ยมีอะไรจะทำร่วมกันได้สนับสนุนกันและกันได้นะเราก็เลยถือโอกาสจัดกิจกรรมให้มีการเพ้นท์ตัวเขาเรียกว่าเดียนะคะสำหรับที่จะใส่น้ำมันแล้วก็จุดไฟในโอกาสวันเทศกาลดิวาลีเนี่ยให้คนไทยซึ่งพำนักอาศัยอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนี่ยได้รู้จักวัฒนธรรมของอินเดียเราก็ลองทำเพื่อเอากลับไปใช้ที่บ้านนะและจะได้มีโอกาสพูดคุยกันนอกเหนือจากเรื่องการคุยเรื่องงานแล้วเนี่ยก็ได้คุยกันในเรื่องอื่นๆสร้างความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ
To welcome Diwali, celebrants prepare by cleaning, renovating, and decorating their homes and workplaces with diyas. At the workshop, the embassy invited an Indian visual artist to teach Thai people how to decorate the oil lamp. Indians believe that diya represents the triumph of light over dark and good over evil, which is symbolically lit during prayers, rituals, and ceremonies. They are usually permanent fixtures in homes and temples. The warm bright glow emitted from a diya represents enlightenment, prosperity, knowledge, and wisdom. One of the gorgeous works was done by a Thai artist who is a lecturer at Silpakorn University.
เรื่องของการวางโทนสีที่ดูอยากให้มีความเป็นเหมือนหยดน้ำบนใบบัวครับจากแรงบันดาลใจ <laughs> ก็เลยทำเป็นสี turquoise แล้วก็มี ประกาย มุกๆของ วัสดุครับผม
For Thai citizens in India, this kind of activity is a delightful chance to reunite with other Thais abroad while enjoying their lives in India. Most of them have found that the charm of the country is the people.
จริงๆ แล้วคนอินเดียเนี่ยที่พินรู้จักจากประสบการณ์เนี่ยก็คือ เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับครอบครัว แล้วก็มีความอบอุ่นแน่นแฟ้น คือทั้งเครือญาติทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพินค่อนข้างประทับใจเรื่องนี้ เพราะว่าเวลาเขาจะมีกิจกรรมที่รวมญาติทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนแบบไม่ได้โดดเดี่ยวแบบอยู่ต่างประเทศ
พอมาอยู่จริงๆเรามีเพื่อนที่อินเดียที่ช่วยเหลือเราโดยที่เขาไม่ได้คิดหวังผลประโยชน์อะไรนะคะ เราก็รู้สึกว่าบางครั้งเราเคยระแวงว่าเขามาช่วยอะไร อะไรแล้วเนี่ยเขาต้องมีคิดอะไรในหัวเขาแน่ๆเลย
Agenda.
ใช่แต่ว่าพอเอาจริงๆเขาช่วยเราแบบที่ไม่ได้คิดอะไร
According to the ambassador, the next event to be organized by the embassy will be another one which Thai food lovers should not miss.
กิจกรรมต่อไปก็มีแผนงานที่เราจะทำก็กะว่าจะจัดงานสตรีทฟู้ดนะฮะ คือที่สถานทูตแล้วก็ให้กลุ่มไทยเนี่ยมาเอาอาหารแต่ละคนก็มีฝีมือเนี่ยทำอาหารมาจำหน่ายสำหรับกลุ่มคนที่อยากจะมาทานซึ่งมีทั้งคณะทูตคนอินเดียซึ่งต่างก็ชอบอาหารไทยและอยากให้สถานทูตเนี่ยมีอาหารจำหน่ายแต่เราเนี่ยอยากจะให้คนไทยได้มีโอกาสทำอาหารมาให้คนอินเดียได้ชิมได้ลอง
กิติพัฒน์ ชื่นสุขจิต reporting for ThaiPBS World.